สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับโครงการ Pinnacle House นะคะ โครงการของเรานะคะตั้งอยู่ที่ถนนสามพระยานะคะตำบลชะอำอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีค่ะ ก็คือว่าลูกค้าเข้ามาที่ถนนสามพระยานะคะ โครงการเราก็จะอยู่ติดกับถนนหลักเลยนะคะ ก็คือว่าเราจะเห็นป้ายนะคะ เป็นป้าย โครงการนะคะอยู่หน้าโครงการแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีสำนักงานนะคะ เวลาลูกค้าอยากจะชมบ้านนะคะ สามารถมาติดต่อทางสำนักงานได้นะคะ เราจะให้บริการลูกค้าทุกๆวันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโครงการเราตอนนี้ดำเนินการไปได้ถึงไหนแล้วนะคะ โครงการของเรานะคะ ตอนนี้ก็คือน้ำไฟเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะคะ คือเดี๋ยวให้ดูไฟฟ้านะคะ เข้าถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ส่วนถนนนะคะ ก็มีการเทคอนกรีตให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นถนนคอนกรีตขนาด แปด เมตรนะคะ แล้วก็เป็นเลนสองฝั่งอย่างนี้เลยนะคะ สองเลนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาชมหลังแรกกันก่อนนะคะ หลังแรกนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังแรกของโครงการเลยนะคะ เป็นบ้านตัวอย่างหลังแรกนะคะ ตอนนี้ก็คือเสร็จเรียบร้อยพร้อมอยู่แล้วนะคะ คือสวยงามกว้างขวางแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า หลังนี้นะคะ มีลูกค้าจองไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นหลังที่สองนะคะ หลังที่สองนะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็มีช่างเข้ามาเก็บรายละเอียดเก็บสีนะคะ ก็คือว่าโรงจอดรถก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือภายในค่ะ ภายในก็เก็บสี ประมาณนี้ค่ะ ค่ะหลังที่สามของเรานะคะ ตอนนี้ก็มีช่างเข้ามาเก็บรายละเอียดฝ้านะคะ ช่วงบริเวณโรงจอดรถนะคะ เก็บสีค่ะ แล้วอาจมีปูกระเบื้องด้วยนะคะ แบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นแบบสองห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันนะคะ หลังที่สามค่ะ มาที่หลังที่สี่นะคะ ตอนนี้หลังที่สี่นะคะ ก็มีช่างเข้ามาปูกระเบื้องโรงจอดรถนะคะ ส่วนบริเวณฝ้าโรงจอดรถก็คือปูฝ้าให้เรียบร้อยนะคะ ด้านในก็อาจจะมีเก็บสีเล็กน้อยนะคะ มาต่อกันที่หลังที่ห้านะคะ หลังที่ห้าตรงนี้ก็คือเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ลูกค้า หลังนี้นะคะก็จะเป็นบ้านตัวอย่างอีกหลังหนึ่งนะคะ หากลูกค้าที่อยากดูบ้านตัวอย่างที่อยากรู้ว่าการตกแต่งบ้านออกมาแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ สามารถมาชมหลังที่ห้าได้นะคะ หลังที่ห้าจะเป็นแบบสองห้องนอนนะคะ ลูกค้าก็จะมี เฟอร์นิเจอร์ให้ลูกค้าได้ชมนะคะ ว่าเป็นแบบไหนนะคะ คือเฟอร์นิเจอร์ก็สวยงาม คือบ้านของเรามีความกว้างมากๆเลยนะคะโรงจอดรถทุกหลังนะคะ สามารถจอดรถได้ถึงสองคันแบบสองคันแบบจุกๆเลยแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ หลังที่ห้า ค่ะมาต่อกันหลังที่หกนะคะ หลังที่หกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านสองห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันค่ะ ก็คือเสร็จเรียบร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ อันนี้ก็คือมีลูกค้าเข้าพักแล้วนะคะ นี่มีลูกค้าเข้าอยู่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังนี้ โอเค ลูกค้าที่มาซื้อบ้านกับทางโครงการเรานะคะ ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำท่วมเลยนะคะ เพราะว่า เราจะมีท่อระบายน้ำอย่างนี้ที่ถนนให้นะคะ ก็คือว่าไม่ต้องกลัวน้ำท่วมเลยนะคะ แบบนี้เลย ถนนก็มีความกว้างขวางแบบนี้มาก หลังที่เจ็ดนี้นะคะ ก็จะมีลูกค้าโอนกรรมสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะคะ คืออนุมัติผ่านเรียบร้อยแล้วหลังที่เจ็ดนะคะ ค่ะ ต่อไปก็จะพามาชมแบบบ้าน สามห้องนอนกันบ้านนะคะ หลังนี้ก็จะเป็นหลังที่แปดนะคะ จะแบบบ้านสามห้องนอนนะคะ ตอนนี้บ้านก็คือว่าเริ่มทาสีเริ่มเก็บรายละเอียดแล้วนะคะ หน้าบ้านคือกว้างมากๆเลย จะมีความยาวอยู่ที่สิบ สิบเก้าเมตรห้าสิบนะคะ คือกว้างมากๆเลยแบบสามห้องนอนนี่ เดี๋ยวมาต่อกันที่หลังที่เก้านะคะ หลังที่เก้านะคะ เป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ ด้านหน้าเราจะมีความกว้างอยู่ที่ สิบเก้าเมตรห้าสิบนะคะ แล้วลึกที่ สิบเอ็ด เมตรนะคะ ตอนนี้นะคะงานก็เป็นเก็บสีภายนอกนะคะ แล้วก็เหลือปูโรงจอดรถนะคะ ลูกค้าปูกระเบื้องโรงจอดรถนะคะ ฝ้านะคะก็จะเป็นแบบเมทัลชีทนะคะ ลาย ลายไม้แบบนี้เลยนะคะ คือสวยงามมากๆนะคะ หลังใหญ่มากๆเลยค่ะ มาต่อกันที่หลังที่สิบนะคะ แบบสามห้องนอนสองห้องน้ำเหมือนกันนะคะ ตอนนี้ก็คือมีการก่ออิฐนะคะ เริ่มก่ออิฐแล้วนะคะ แล้วก็หลังคาก็คือปูหลังคาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็คืออันนี้ก็คือยังอยู่ในเขตก่อสร้างอยู่นะคะ ก็คือถนนอะไรก็คือยังไม่เสร็จนะคะ ลูกค้านี่ ค่ะ ต่อไปนะคะมาต่อที่แปลงที่สิบเอ็ดนะคะ แปลงนี้ยังว่างอยู่นะคะ แบบ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาจองนะคะ ก็สามารถทำเป็นได้ทั้งแบบสามห้องนอนนะคะ แล้วก็แบบสองห้องนอนนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือยังว่างอยู่นะคะ หลังที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหลังที่สิบสองนะคะ หลังนี้นะคะมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ งานต่อไปนะคะก็จะเป็นแบบงานโครงหลังคานะคะ บ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่สามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ นี่เลย มาต่อที่หลังที่สิบสามนะคะ หลังที่สิบสามหลังนี้นะคะ ก็คือมีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ แบบบ้านหลังที่สิบสามนะคะ ก็จะเป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ กว้างๆแบบนี้เลย หลังต่อไปนะคะ เป็นหลังที่สิบสี่นะคะ แปลงที่สิบสี่นะคะ ตอนนี้ยังว่างอยู่นะคะ ก็เป็นแบบสามห้องนอนสองห้องน้ำเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปนะคะเป็นหลังที่ สิบห้า นะคะ หลังที่ สิบห้า นะคะ ตอนนี้ก็มีลูกค้าจองเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงงานเทพื้นแบบนี้นะคะ นี่ ค่ะ ก็มาต่อที่หลังสุดท้ายนะคะ หลังที่ สิบหก นะคะ ตอนนี้นะคะหลังคาก็มุงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีการเริ่มก่อตัวบ้านนะคะ นี่แบบนี้เลย แบบนี้นะคะ ก็หลังที่ สิบหก ก็จะเป็นแบบ สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะคะ นี่ ช่างกำลังเข้ามาทำ วันนี้นะคะแอดมินก็พามาชมโครงการนะคะ โครงการของเรานะคะ อยู่ติดกับถนนหลักเส้นสามพระยาเลยนะคะ ก็คือว่าถนนเดินทางสะดวกสบายนะคะ แล้วก็ติดกับ ถนนแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าเข้ามาลูกค้าก็จะเจอป้ายใหญ่แบบนี้หน้าโครงการเลยนะคะ โครงการของเรานะคะ ก็จะมีร้านอาหารร้านขายของนะคะ ก็คือว่าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ หากลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ที่ออฟฟิศของเรานะคะ ก็จะเปิดบริการลูกค้าทุกๆวันเลยนะคะ หรือว่าสอบถามได้ทางเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างนะคะ แล้วก็หรือจะสอบถามทางเพจ Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้ค่ะ แล้วก็ทิ้ง ไลน์ ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยนะคะ หวังว่าคลิปนี้ทุกท่านจะชอบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ